เปมปี ขอตัวใหญ่นะเปมปี อ๋อไม่ใช่เปมปีดำลง อ๋อเปมปีได้ตัวใหญ่สองตัว และพี่นัทได้สองสามตัวพัสกรได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวพ่อสันได้ตัวใหญ่
โทรศัพท์ใครอะคุณ
ให้รู้อ้าวพระเจ้ารีบเอาขึ้นเลย ดูนี่ดูพัสกรดูพัสกรฝีมือฝีมือ ไม่ต้องมีทุ่นนะพัสกรรู้นะ ว่ากินเบ็ดยังไงไม่ต้องมีทุ่นนะ พัสกรรู้นะ พัสกรรู้ พัสกรรู้ว่า ยังไงมันกินเบ็ด นี่ตกเตี้ยๆเลยนะ ตกขอบๆเลยเหรอ <laughs> อัจฉริยะตกขอบๆเลย อัจฉริยะตกขอบๆเลย ขอบๆก็ได้ตัวใหญ่ก็มีใช่ไหม กินแล้วกินแล้วลุ้นลุ้นอ้ายอ้าย โดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย <laughs> กำลังลุ้นว่าตัวกิโล <laughs> ไม่กิโลก็ได้วะ มานี่มานี่มานี่มันลงถังเลย เตรียมลงกระทะ ทอดกรอบให้เด็กๆ นี่เลย พระเจ้าเลี้ยงดูอย่างดีขอบคุณพระเจ้าอยู่ที่นี่ไม่อดอาเมนอาเมน